สำนักข่าวซินหัวรายงานจากเมืองจี้หนานประเทศจีนเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนว่าสำนักงานบริหารเวชภัณฑ์แห่งชาติของจีนอนุมัติการซื้อขายยาต้านอาการซึมเศร้าตัวใหม่ชนิดเม็ดออกฤทธิ์นานซึ่งได้รับการวิจัยและพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเยียนไถและได้รับสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาอันเป็นอิสระศาสตราจารย์เทียนจิงเหวยจากมหาวิทยาลัยเยียนไถและเป็นหัวหน้าคณะวิจัยเรื่องนี้กล่าวว่ายาตัวใหม่เป็นตัวยับยั้งการกลับคืนของสารสื่อประสาทกลุ่มเซโรโทนิน นอร์อิพิเนฟรีนและโดพามีนซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการของผู้ป่วยโดยทีมงานใช้เวลานานกว่า สิบ ปีเพื่อศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตัวยาดังกล่าวขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์จางหงเยี่ยนจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยปักกิ่งแห่งที่ หก กล่าวว่าผลการทดสอบทางคลินิกบ่งชี้ว่าตัวยาสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยในการบรรเทาอาการต่างๆได้แก่ความวิตกกังวลความเหนื่อยล้าและความผิดปกติด้านความทรงจำซึ่งนับเป็นความก้าวหน้าด้านการวิจัยและพัฒนายาต้านอาการซึมเศร้าของจีนด้านคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยการแพทย์นานจิงของจีนเผยแพร่ผลการศึกษาวิจัยลงในวารสาร Science ฉบับออนไลน์ว่าตัวนำส่งเซโรโทนินเป็นเป้าหมายหลักของยาต้านอาการซึมเศร้าแต่การรับประทานยาที่ยับยั้งตัวนำส่งเซโรโทนินนี้มีข้อจำกัดมากคือต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะเห็นผลและมีผลข้างเคียงมาก